สวัสดีค่ะ เรามาทำกิจกรรม เศษผ้าแปลงร่าง สร้างกิ๊บโบสวยๆกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์กิ๊บโบจากเศษผ้า ประกอบด้วย 1. ผ้าขนาด 10x20 เซนติเมตร 2. ผ้าขนาด 2x10 เซนติเมตร 3. โครงกิ๊บเป่า 4. กาวสองหน้าบาง 5. ด้ายสำหรับมัด 6. กรรไกร 7. กาวแท่ง 8. ปืนยิงกาว ขั้นตอนการประดิษฐ์กิ๊บโบจากเศษผ้า ให้นำผ้าขนาด 10x20 เซนติเมตร พับครึ่งด้านยาว ใช้มือรีดให้เป็นรอย หลังจากนั้นให้นำกาวสองหน้าบางมาติดบริเวณรอยที่พับไว้และใช้กรรไกรตัดให้เรียบร้อย ต่อมาให้ลอกกระดาษออก และพับผ้าจากด้านบนลงมาบริเวณกึ่งกลางของกาว ต่อจากนั้นให้พับผ้าจากด้านล่างขึ้นไปตรงกลางและใช้มือรีดให้เรียบ ต่อมาพับผ้าเพื่อแบ่งครึ่ง ใช้มือรีดให้เห็นรอย และติดกาวสองหน้าบริเวณรอยที่พับไว้ ใช้กรรไกรตัดกาวสองหน้าออกให้เรียบร้อย ลอกกระดาษที่แปะกาวออก หลังจากนั้นพับผ้าจากด้านซ้ายมากึ่งกลางของผ้า และพับผ้าจากด้านขวามากึ่งกลางของผ้า ใช้มือรีดให้เรียบ วิธีการพับให้เป็นโบ คือให้พับครึ่งลงมา พับออกไป และพับกลับเข้ามา เป็นอันเสร็จด้านที่ 1 ต่อไปด้านที่ 2 ให้ทำเหมือนเดิม คือ พับลงมา พับออกไป และพับกลับเข้ามา จับตรงกลางให้แน่น ใช้ด้ายมัดบริเวณที่จับไว้ให้แน่น และใช้กรรไกรตัดได้ให้เรียบร้อย ก็จะได้โบที่สวยงาม วิธีการทำผ้าคั่นตรงกลาง เพื่อปิดด้ายที่ใช้ในการมัด คือให้นำผ้าขนาด 2 คูณ 10 เซนติเมตร หลังจากนั้นให้นำกาวสองหน้าติดที่ผ้าบริเวณกึ่งกลางให้เหลือขอบทั้งสองด้าน ต่อมาให้ลอกกระดาษกาวออก พับขอบของผ้าให้เรียบร้อยสวยงาม และปิดกาวทับอีกครั้ง ก็จะได้ตัวคั่นกลางของโบ วิธีการประกอบตัวคั่นกลางเข้ากับโบ ให้ลอกกระดาษที่ปิดกาวออก นำไปติดจากด้านหลังวนมาข้างหน้าให้รอบ ใช้กรรไกรตัดตัวคั่นกลางออกให้เรียบร้อย ก็จะได้ตัวโบที่สวยงาม ต่อมาเป็นการประกอบตัวโบเข้ากับโครงกิ๊บเป่า วิธีการคือ ใช้ปืนกาวยิงกาวใส่โครงกิ๊บเป่า และนำโบมาติดที่กิ๊บรอให้กาวแห้ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย